นี่คือบ้านศิลาทองนะครับเฮามาจากหนองบัวระเวข้ามสะพานตรงนี้ก็ที่เป็นเขตอำเภอเทพสถิตแล้วนะครับ นี่คือบ้านศิลาทองตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับมาเบิ่งบรรยากาศบ้านศิลาทองเนาะ ว่าเป็นจังไดแน่ นี่คือถนนสองสองห้าชัยภูมินครสวรรค์นะครับ จะตัดผ่านเขา บางเฮยไปพูนครับลงภาคดีไป แล้วเขาขี่เลยบ้านท่าโป่งมานะครับ จะเป็น หมู่บ้านแรกนะครับ ที่เขาอำเภอเทพสถิตใน ฝั่งนี้นะครับ ก็คือบ้านศิลาทอง นี่ครับบ้านคือบ้านศิลาทอง บ้านศิลาทองก็อย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ตำบลโป่งนกนะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มาเบิ่งครับเบิ่งภาพมุมสูงเพิ่นนี่คือถนนสองสองห้านะครับ ที่ตัดผ่านทางเข้าบ้านศิลาทองเนาะ ฝั่งซ้ายมือจะเข้าไปบ้านทรายงามนะครับบ้านทรายงาม ก็อยู่ในตำบลโป่งนกคือกันพี่น้องบ้านทรายงามก็ได้ นี่ครับเบิ่งภาพมุมสูงเก็บบรรยากาศบ้าน ศิลาทองมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ครับแยกทั้งหน้าเนี่ยครับจะไปบ้านทรายงามเนาะแยกซ้ายไปนี่ ว่าผมจะพาเข้าไปเบิ่งบ้านศิลาทองนะครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับมัน ขี่รถโดยสารมาจากชัยภูมิมาจอดหนองบัวระเวเพิ่นก็บอกว่า ท่าโป่งศิลาทองทรัพย์มงคลนะครับ แต่รถรถอัน บัสสีส้มเนาะครับเพิ่นเอิ้นคนขึ้นรถนะครับพอมาจอดหนองบัวระเวแล้วก็ จะเพิ่นก็ที่บอกว่า วังกะทะท่าโป่ง ศิลาทองอันทรัพย์มงคล ผมก็เคยได้ยินอยู่ว่าโอ้บ้านนี้อยู่ไสน้อสมัยเด็กน้อยเนาะ ก็เลยขี่รถเลาะเล่นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนก็บ่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้เนาะก็เลาะมาเล่นทั้งนี้เรื่อยอยู่ครับทั้งทรัพย์มงคลทั้ง ศิลาทองนะครับ บัดนี้ ก็พี่น้องอยากเห็นบ้านซองว่าเป็นยังไงเนี่ยผมก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะครับโรงเรียนก็จะอยู่ทางซ้ายมือเนาะครับพอขี่เข้ามาในกลางบ้านแล้วนี่ครับโรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือ สำหรับโรงเรียนศิลาทองเนาะ ว่าศิลาทองเนี่ยได้ยินแต่โดนแล้วครับ มีชื่อเสียงแต่โดนแล้วสำหรับ บ้านศิลาทองเนี่ยนี่เส้นกลางบ้านจะเป็นแบบนี้ครับ เข้าไปจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ครับหมู่บ้านใหญ่หรือบ้านศิลาทอง ออกจากศิลาทองไปก็ที่เป็นทรัพย์มงคลนะครับอันนี้มาให้เบิ่งบ้าน ศิลาทองก่อน นี่ครับตอนที่ผมขี่ โรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือนะครับโรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือเขานี่ละ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นช่วงเช้าๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนี่ย สำหรับบ้านศิลาทองตำบลโป่งนกนะครับตำบลโป่งนกตำบลใหญ่ครับตำบลโป่งนกนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่อยู่ในตำบลโป่งนกก็มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้อง นี่เก็บภาพบรรยากาศนี่คือสนามบอลโรงเรียนนะครับอยู่ซ้ายมือนี่ เข้ามาทางไหนก็ชุมชนก็มีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่ เบิ่งบนนะครับ มันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ สำหรับศิลาทอง นี่เก็บภาพบรรยากาศหมู่บ้านมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เก็บหลายๆมุมหลายๆแง่มาฝากเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังคิดถึงบ้านเนาะครับก็ ก็ถือโอกาสมาเก็บภาพ บรรยากาศบ้านเจ้ามาฝากเด้อครับ สำหรับ เอฟ ซี บ้านศิลาทองนะครับ บรรยากาศ มุมสูงนะครับ มุมสูงของบ้านศิลาทอง คนครับคุณนะ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็เขียวขจีดีครับ ต้นไม้หลายพร้อม แล้วก็เป็น แต่ก่อน <coughs> เป็นป่าเห็ดนะครับ นี่โรงเรียน เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ เอามาฝากเราเด้อครับ เอฟ ซี บ้านศิลาทองเนาะ นี่คือบ้านศิลาทอง ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ วัดกับโรงเรียนก็อยู่ติดกันเนาะครับ วัดกับโรงเรียน พุ่นที่เหลียวเห็นไกลๆพุ่น น่าจะเป็น บ้านนั้นนะครับ บ้านทรัพย์มงคล นี่ครับบรรยากาศมุมสูงอีกมุมหนึ่งเนาะ บ้านใหญ่ครับ แล้วก็บ้านเพิ่นก็ยายอยู่น้ำไร่น้ำสวนก็มีนะครับ ก็อาจจะเก็บบ่บ่บ่ครบทุกมุมก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ เก็บ หลายๆมุมมาฝากแบบนี้แหละครับ บางทีอาจเก็บบ่ครบทุกมุมครับ ต้องขอโทษหลายๆ นี่ นี่คือ ช่วงหลังโรงเรียนนะครับเนี่ย น่าจะเป็นพื้นที่หลังโรงเรียน ซอยนี่ก็หลังคาเฮียนก็หลายนะครับ ซอยหลังโรงเรียนไปพูนสอดออกท้ายหมู่บ้านหมดนะครับ ก็ถือว่า เป็นบ้านใหญ่เนาะครับ เป็นบ้านใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับ นี่คือคุ้มหลังโรงเรียนนะครับพี่น้อง คุ้มใหญ่อีกคุ้มหนึ่งนะครับ นี่คุ้มหลังโรงเรียนนี่ เป็นคุ้มใหญ่อีกคุ้มหนึ่ง นะครับ เป็นบ้านใหญ่เลยครับ บ้าน ศิลาทองนะครับ บ้านใหญ่ บ่รู้ผมบ่แน่ใจว่ามีจักคุ้มนะครับ ผู้ใดรู้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปแหน่เด้อครับ ว่ามีจักหมู่บ้านอยู่ในนี่เนาะ นี่ นี่เขาก็ บรรยากาศ ก่อนถึงถนนสองสองห้านะสองสองห้าจะอยู่ทั้งหนาวเนี่ยครับ อยู่ทั้งหนาวนี่เลย แต่ว่าก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เป็นหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านแก่เนาะสำหรับบ้านศิลาทอง ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ ถนนสองสองห้าชัยภูมินครสวรรค์อยู่ทั้งหนาวเนี่ยครับ ตัวหนาวเลย ถ้าขี่ไปทางซ้ายก็เข้าหนองบัวระเวนะครับ ถ้าไปทางขวาก็ ไปภักดีชุมพลนะครับ ถ้าตรงไปหมองสามแยกนี่ก็ไปพูนครับพี่น้อง ไปซ้ายงามออกโป่งนกได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ